มั่นใจได้ยังไงว่าข้อเสนอของคุณโดนใจลูกค้า ส่วนใหญ่นะครับการทำโปรโมชั่นเนี่ยเราก็คิดว่าทำโปรแบบนี้ต้องโดนใจลูกค้าแน่ แต่หลายๆคนมักจะไม่รู้นะครับว่าการทำโปรโมชั่นเนี่ยจริงๆแล้วไม่ควรทำแค่ สอง หรือ สาม โปรโมชั่น เราควรทำหลากหลายโปรโมชั่นนะครับและมีการทดสอบ อย่างเช่น ถ้าคุณทำหนึ่งแถมหนึ่งหรือทำโปรโมชั่นลด สิบเปอร์เซ็นต์ เราควรจะต้องทำสินค้าหลากหลายแบบ หรือโปรโมชั่นที่หลากหลายแบบ เพื่อเป็นการทดสอบนะครับและจะได้รู้พฤติกรรมของลูกค้าด้วยว่าลูกค้าของเรานั้นชอบโปรโมชั่นแบบไหนกันแน่ เพราะอย่างบางคนไม่ได้ชอบหนึ่งแถมหนึ่งหรืออย่างบางคนก็อยากจะได้ส่วนลดมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ตัวสินค้าและโปรโมชั่นเองเราควร mix and match โปรโมชั่นนะครับเพื่อให้เรารู้ว่าสินค้านั้นและโปรโมชั่นนั้นโดนใจลูกค้าจริงครับ ซึ่งเอาจริงๆแล้วโปรโมชั่นเนี่ยนะครับผมอยากจะบอกว่าการทำการตลาดเนี่ยมันก็จะมีการ diff กันอยู่แล้วเนาะว่าราคาตั้งต้นเท่านี้ ราคาขายเท่านี้กำไรเท่านี้ และส่วนลดจะเท่าไหร่ ซึ่งในบางมุมเนี่ยเราสามารถทำราคาขายและราคาลดที่แตกต่างกัน และทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าการลดแบบนี้ไม่ซ้ำกับคราวที่แล้วด้วยเช่นกันสำหรับคนที่ product น้อยนะครับใช้วิธีนี้ได้ แต่สุดท้ายยังแนะนำเหมือนเดิมนะครับว่าทำโปรโมชั่นให้หลากหลายแบบ เพื่อทดสอบและได้รู้พฤติกรรมของลูกค้าครับ